แอฟ ทักษอรในวันเกิดเรียกได้ว่าชื่นมื่นในวันดีๆของครอบครัวเตชะณรงค์เมื่อวัน 15 พฤศจิกายนวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพพร้อมหน้าพร้อมตาลูกๆและหลานๆจัดงานเลี้ยงเล็กๆ กันอย่างอบอุ่นในบ้านเรียกได้ว่าเป็นที่น่าสนใจหลายคนเห็นแล้วมีรอยยิ้มเลย เพราะปีนี้สงกรานต์แมทพร้อมด้วยคู่ของภูผามิ้น ร่วมเฟรมด้วย ล่าสุดวันนี้ 16 พฤศจิกายน มีภาพน่ารักน่ารักและอบอุ่นทำเอาคุณปู่ไพวงษ์ยิ้มอิ่มใจคูณ2เลยทีเดียว เพราะมีแอฟ ทักษอรอดีตลูกสะใภ้และหลานสาวสุดที่รัก น้องปีใหม่มาสวัสดีคุณปู่ในวันคล้ายวันเกิดด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังพร้อมด้วยอาภูผาและอามิ้นท์ชลิดา เรียกได้ว่าเป็นการเจอกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในรอบหลายปีเลยทีเดียว ซึ่งใน IG Story ของมิ้นได้นำภาพแห่งความสุขของครอบครัวเตชะณรงค์คุณปู่กับหลานสาวมาฝากแฟนคลับ หลายคนเห็นแล้วยิ้มตามกันเลยทีเดียว